เกิดเหตุช็อกในวงการมวยไทยค่ะฮาเซงหรือว่าสายฝนรัตนพานุ นักมวยดีกรีแชมป์ปูนเสือนะคะ ได้ก่อเหตุฆาตกรรมปาดคอพ่อแท้ๆในบ้านของตัวเอง ก่อนที่จะหลบหนีขึ้นเขาไปค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เขากระทำการอย่างโหดเหี้ยมกับพ่อตัวเองขนาดนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ คือช่วงตี 3ที่ผ่านมานี้ค่ะนายฮาเซงหรือว่าสายฝนรัตนพานุ นักมวยไทยดีกรีแชมป์ปูนเสือนะคะ ได้ก่อเหตุใช้มีดทำครัวปาดคอพ่อแท้ๆของตัวเองในบ้านพัก ในพื้นที่ตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยหลังจากก่อเหตุนะคะ สายฝนเนี่ยได้หลบหนีออกจากบ้าน คาดว่าจะไปกบดานบนเขาบือยอค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังนะคะ ออกตามล่าตัว พร้อมกับสอบปากคำคนใกล้ชิดว่าทำไมนักมวยอนาคตไกลเนี่ยถึงมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งจากการสอบถามเพื่อนบ้านนะคะก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนหน้านี้สายฝนนะคะมีความเครียดหลายเรื่องค่ะเกี่ยวกับอาชีพชกมวยของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำน้ำหนักขึ้นชกไม่ได้แล้วก็ยังมีข่าวลือว่าไปพัวพันกับยาเสพติดด้วยค่ะแล้วก็โดนค่ายมวยตรวจสอบนะคะไม่รู้ว่าเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดสะสมจนเกิดอาการหลอนถึงกับก่อเหตุสะเทือนขวัญในครั้งนี้หรือไม่นะคะส่วนผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมมีชื่อว่าแวนุงอายุ 82 ปีเป็นพ่อแท้ๆของสายฝนนะคะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในบ้านโดยมีทั้งญาติแล้วก็คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะต่างมามุงดูเหตุการณ์ค่ะท่ามกลางความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งด้านเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้กันพื้นที่ไม่ให้ใครเข้าตัวบ้านค่ะก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อตรวจสอบบาดแผลบนร่างกายจากนั้นก็ค่อยนำร่างนะคะกลับมาประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลามแล้วก็ฝังศพค่ะ
ทางด้านญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของสายฝนนะคะ ได้เล่าชีวิตก่อนหน้านี้ให้ฟังค่ะว่าสายฝนเนี่ยไปซ้อมมวยตลอดเวลา 3 เดือน แต่ไม่มีชื่อขึ้นชกงานก็ไม่ออก เชื่อว่าสิ่งนี้ค่ะทำให้เกิดเป็นความเครียด แต่ที่บอกกันว่ามีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดนั้นไม่อยากเชื่อ เพราะว่าถ้าเสพยาจะเป็นนักมวยได้ยังไง ซึ่งสายฝนนะคะเลือกเส้นทางเป็นนักมวย เพราะว่าต้องการหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ที่ผ่านมาค่ะก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับพ่อ ทางด้านของพี่สาวนะคะ ฝากบอกผ่านสื่อว่าอยากให้มามอบตัวค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนเกิดเหตุนะคะสายฝนเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาจากกรุงเทพได้เพียงแค่5วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าลักษณะนิสัยของสายฝนเนี่ยก็คือเป็นคนพูดน้อยนะคะแต่ว่าก็ยังเห็นไปละหมาดที่มัสยิดเป็นปกตินะคะไม่รู้จริงๆค่ะว่าอะไรเนี่ยที่เป็นสาเหตุทำให้สายฝนก่อเหตุอำมหิตได้แบบนี้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจนะคะพบรถที่สายฝนเนี่ยใช้หลบหนีนะคะไปจอดในพื้นที่ตำบลโกตาบารูนะคะอำเภอรามันซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการล้อมรถนะคะแล้วก็จะทำการเข้าตรวจสอบตรวจหาพยานหลักฐานกันต่อไปค่ะ
ทางด้านของเสี่ยโจนะคะ ซึ่งเป็นคนดูแลค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิม ที่สายฝนเนี่ยเคยมาฝึกซ้อมด้วย ได้เปิดเผยค่ะว่าเสียดายอนาคตของสายฝน แล้วก็เสียใจกับการเสียชีวิตของพ่อผู้เคราะห์ร้าย
อืม
ซึ่งสายฝนนะคะเขาเพิ่งจะโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ เขาเขียนว่าคำว่าซ้อมเยอะกับฝึกหนักคุณค่าต่างกัน ได้เวลาที่จะพิสูจน์กันแล้วดองไว้นานแล้ว นานกว่านี้รสชาติของชีวิตมันจะจืดชืดเอา อย่าปล่อยให้ความตั้งใจของคนสูญเปล่า ความขยันของคนเรามีขีดจำกัด มาไกลขนาดนี้ยังแอบเสียดายอาชีพอิสระ ไม่รู้ทุเรียนแถวบ้านยังหลงเหลืออยู่ไหมอ่านโพสต์ดูลักษณะก็ค่อนข้างออกไปในแนวทางของการตัดพ้อนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็มีเพื่อนค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นล่าสุดด้วย บอกว่าเอ็งไม่น่าเลยกำลังจะได้ขึ้นชกอยู่แล้ว
อืม
คือจากโพสต์เดือนที่แล้วเนี่ยอ่านดูก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสายฝนจะมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะซึ่งส่วนตัวคุณสายฝนนะคะก็คือเป็นนักมวยชาวยะลานะคะอายุเพียง 27 ปีค่ะคุณผู้ชมเริ่มต้นชกมวยตั้งแต่ปี 2558 ชกมาแล้ว 72 ครั้งนะคะชนะ 59 ครั้งแพ้ 12 ครั้งเสมอ 1 ครั้งค่ะความสำเร็จสูงสุดนะคะก็คือคว้าเข็มขัดแชมป์ปูนเสือนะคะเมื่อปี 2559 โดยสายฝนเนี่ยขึ้นชกครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2562 ก็เรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่มีอนาคตไกลนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะก็คงยังต้องรอให้ทางตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมตัวนะคะเพื่อจะสอบปากคำถึงสาเหตุนะคะที่สังหารพ่อของตัวเองนั่นเองค่ะ
เบื้องต้นนะคะทางข่าวสดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะถ้าหากมีความคืบหน้าว่าสามารถจับกุมตัวสายฝนได้แล้วรวมถึงทราบสาเหตุของการลงมือในครั้งนี้เนี่ยข่าวสดจะมารายงานให้ทราบค่ะ
ค่ะ